ครับวันพีชตอนที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ ชื่อตอนเรียกว่าชนแก้วแด่มิตรภาพ <sighs> หายไปสองอาทิตย์ เพิ่งมาลง ลงวันเสาร์นึกว่ามันมาทุกวันอาทิตย์ เนี่ยจะปีใหม่ว่าเลยลงวันเสาร์ โอ้โหหน้าแรกมา เปิดมาที่ห้องสมุดเลยวะที่ว่ามันมาห้องสมุดกันนะพวกชอปเปอร์ โรบินแล้วก็บอนนี่ กำลังอ่านหนังสือกัน แล้วก็เปิดตัวนี่ครับนกฮูก บีโบ ผู้ดูแลห้องสมุดนกฮูก แล้วก็เล่าประวัติเอลบาฟว่าเอลบาฟไม่ได้เป็นประชาประเทศสมาชิกของรัฐบาลโลก นิวคูเลยไม่มาส่งข่าวที่นี่ก็จริง แต่ถ้าพวกชาวประมงได้หนังสือพิมพ์ขนาดจิ๋วมาจากทะเล ฉันก็เอามาอ่านที่นี่ได้ อ๋อ มันไปเอาพวกข่าวมาจาก ชาวประมงนี่เอง แล้วก็ไอเวก้าพังผู้หญิงก็พูดว่า คงเป็นนกฮูกที่กินผล อีคุอีคุผลเติบโตเข้าไปสินะ อ๋อ เลยมีพลังทำให้สิ่งไม่มีชีวิตขยายใหญ่ได้ เป็นพลังที่พิเศษที่เหมาะกับดินแดนแห่งคนยักษ์จริงๆเลยนะ เฮียผลปีศาจใหม่ว่ะ ผล อีคุอีคุผลเติบโต แล้วก็ ตัดมาที่ซีนไอ้โรบินกับซาโลคิดถึงสมัยก่อนหรือเปล่า จะมีหนังสือเกี่ยวกับการแพทย์ไหมนะ นี่ไอ้โรบินถามชอปเปอร์ เอ้ยชอปเปอร์ถามโรบินดิ โรบินก็ตอบว่ามีสี่ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือโบราณคดี กับเอกสารทางประวัติศาสตร์มากกว่า อี ผู้ดูแลห้องสมุดนกฮูกก็พูดว่า ถ้าเป็นหนังสือการแพทย์ที่มีอยู่ในเอลบาฟแต่แรกก็พอมีอยู่หรอกนะ แต่หนังสือที่ขนาดใหญ่ยักษ์ มาแต่ต้นน่ะเลยทำให้เล็กลงไม่ได้หรอก อ๋อผลปีศาจมันทำให้เล็ก ทำให้สิ่งเล็ก ย่อลงไม่ได้วะเอ้ยสิ่งใหญ่อยู่แล้วย่อลงเล็กไม่ได้ พอมาหน้าถัดไปไอ้พวก ลูฟี่ว่าที่มันไปหยอกเด็กอะ หยอกเด็กคนยักษ์อะเนี่ยกำลังเล่นชิงช้าคนยักษ์กันอยู่ ก็ไม่มีอะไรนะเล่นคนยักษ์ไป แล้วไอเด็กคนยักษ์ก็บอกว่าเจอตัวแล้วหมวกฟางลูฟี่ อะไรน่ะ ไม่สันติแล้วหรือไงมีช่องโหว่เด็กคนยักษ์มาโจมตีลูฟี่วะเฮียเอาดาบฟันหักไปแล้ว ลูฟี่ก็ใช้หมัดเกียร์สามต่อยเด็ก เนี่ยเกียร์สามหมัดปืนช้างยางยืด อ๋อไม่ไม่ได้ซัดเด็กซัดลงพื้น ไม่โดนเด็กนะนึกว่ามันจะต่อยเด็ก เดือดเกิน อูซบก็บอกว่าเจ้าบ้าเล่นแรงเกินไปแล้ว มีคนที่พอมีกลิ่นอยู่ที่นายลูฟี่บอก เด็กๆก็บอกว่าลูฟี่น่ากลัว เราเกลียดความรุนแรงที่สุด แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งชมลูฟี่ว่าอย่างเท่สมกับเป็นสี่จักรพรรดิเลย อ๋อ ตบเด็กโชว์ ลูฟี่มันตบเด็กโชว์เด็ก แล้วก็ไอ้คุณครูมันก็บอกว่าโคลอนก่อเรื่องอีกแล้วนะเรา แต่ถ้าโจมตีเมื่อกี้ใช้ได้เลย นี่ของโปรดของแม่ คุณมาโต้เอามาฝากให้น่ะ หึ แม่เหรอ ลิบบี้จัง เนี่ยนะ สอนลูกตัวเองแบบไม่แคร์นโยบายโรงเรียนเลย อ๋อไอ้ คุณครูมันมีลูกด้วยเว้ย อย่างน้อยเขาก็ให้คนอื่น อย่างน้อยเขาก็ขอโทษคนอื่น ที่เผลอไปหน่อยเถอะ ไอเด็กผู้ชายคนยักษ์ก็พูดว่า พ่อฉันเป็นเผ่ามนุษย์นะเออ อ้าวพ่อเป็นคนมนุษย์กับคนยักษ์เหรอวะ เป็นอดีตโจรสลัดที่เก่งไม่แพ้กับนักรบของเอลบาฟเลย ซันจิตกใจเลยวะพ่อเป็นมนุษย์งั้นเหรอ <coughs> ไอ้คุณครูก็พูดว่าเป็นสามีที่อายุน้อยกว่าฉันพอดูเลย แต่เจ้าตัวบ่นว่าไม่อยากแก่ อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ยอมแต่งงาน ฉันเลยเป็นภรรยานอกสมรสมาตลอดเลยนะ หมอนั่นเป็นใครกันวะ อ๋อมีภรรยาน้อยด้วย เป็นคนยักษ์ แล้วลูฟี่มันก็ มาที่ห้องสมุดวะ ห้องสมุดนกฮูกอ๋อมัน เดินทางมาเจอกับพวก โรบินที่มันมาก่อนหน้านี้แหละ โรบินก็ถามว่าลูฟี่คือว่าฉัน อยากคุยด้วยกับเซาโลแบบสบายๆอีกหน่อย เดี๋ยวจะตามไปร่วมงานเลี้ยงที่หลังนะ มันก็ไปจัดงานเลี้ยงกัน แฟรงกี้บอกว่าเฮ้ยฟังฉันหน่อยสิ ฉันเพิ่งรู้ว่า เกาะนี้ทั้งเกาะคืออดัม ต้นไม้แห่งสมบัติ ต้นไม้ที่เก่งที่สุดในโลก ที่ฉันเอามาสร้างเรือ ซันนี่ไง อุ้ย อ๋อ ต้นไม้แห่งอดัมมันอยู่เอลบาฟมันเป็นต้นไม้อันนี้นี่เองที่เอามาสร้างเรือ แล้วไอ้เซาโลก็บอกว่า อ๋อ ว่ากันว่าอดัมน่ะ มีอยู่หลายต้นในโลก แต่ต้น ของที่มีอายุเยอะกว่าต้นอื่น คนละเรื่องเลย ขอชื่นชมต้นไม้แห่งอดัม ให้หนำใจหน่อยเถอะ เอาแล้วแค่ไปจัดงานเลี้ยงกันนะครับ หน้าต่อไป มาที่จัดงานเลี้ยงแล้วไอ้พวก ลูฟี่อะไรเนี่ยขึ้นเรือมาแล้ว ไอ้บูก็บอกโฮโฮโฮขอบคุณมากครับ ผมดูเป็นนักรบไหม แฟรงกี้บอกเท่ระเบิดเลยบุ๊กฉันก็เท่ใช่ไหมล่ะ อ๋อ แต่งตัวเป็นเอาเอบาฟอะไรพวกนี้ พวกกลุ่มหมวกฟาง แล้วก็ขึ้นเรือไป งานเลี้ยงมะ แล้วก็ตัดมาที่ปราสาทว่ะ บริเวณ ใกล้หมู่บ้านฝั่งตะวันตก ปราสาท ลุส ปราสาทอาลุส อะไรเนี่ยมนุษย์ตัวจิ๋วนี่หว่าให้ตายสิเป็นคนเฝ้าประตูซะเปล่าดันปล่อยให้ผู้บุกรุกเข้ามาไงเนี่ย เดินมาอยู่ในอาณาจักรนี้ก็แปลว่าพวก แก คือกลุ่มหมวกฟางหรือเฮ้ยนี่ไงไอ้สองคนตอนที่แล้ว เรากำลังตามหาคนชื่อโลกิ เนี่ยมาตัดมาที่ <coughs> ไอ้คนยักษ์สองคน สู้กับไอ้ คนบุกรุกสองคนตอนที่แล้วอะ โลกิเหรอจะไปเจออาชญากรพันนั้นได้ไงฟะ เจ้านั่นคือผู้สังหารราชาฮาลาว ที่คนทั้งเอลบาฟเทิดทูนเลยนะเว้ยเป็นตัวเสนียดแห่งเอลบาฟของแท้เลยปราสาทนี้ไม่มีใครอยู่หรอก ไอ้สองคนนั้นก็บอกว่างั้นจงบอกมาว่าเขาอยู่ที่ไหน บอกไม่ได้หรอกต่อให้ไป ต่อให้เป็นไปได้ยากแต่มันก็หลุดออกมาแล้ว บอกไม่ได้หรือ สรุปบอกไม่ได้มันก็ตีกันแล้ววะ ตีอะไรเนี่ยปังปังปังอะไรวะเนี่ย คนยักษ์สองคนนั้นบอกว่าเล่นตลกอะไรอ่ะ เป็นอะไรไปน่ะเอ้าไอคนยักษ์คนหนึ่งมันล้มแล้วก็เป็นอะไรไปวะเนี่ย เหมือนมันบ้าปะวะมันมันล้มลงเฉยๆอ่ะ เพราะไอ้สองคนนั้นมันโจมตีคนยักษ์ ตอนแรกเหมือนจะไม่ได้ผลนะอยู่ดีมันก็ล้มลงไปไอ้คนยักษ์ ที่มีหนวด ล้มลงไปแล้วหนึ่งไอ้ผู้บุกรุกก็บอกว่าโอหังเกินไปแล้วเจ้าคนไร้มารยาท ฉันไม่ได้ถามคำถามแกเสียหน่อย ฉันออกคำสั่งให้บอกมาต่างหาก อุ้ยงงรวมเกิดอะไรขึ้นวะแล้วก็มาหน้าต่อไปอ้าวจบแล้วตัดมา งานเลี้ยง พวกกลุ่มหมวกฟางก็กินเลี้ยงอยู่เอลบาฟหมู่บ้านฝั่งตะวันตก พวกเราเดินทางออกจากอีสต์บลูอันไกลโพ้นจนมาถึงที่นี่ กลุ่มหมวกฟางอาณาจักรคนยักษ์ที่เฝ้ามาแสนนานอาณาจักรของนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก พวกคนยักษ์ก็บอกว่าขอบใจนะ ที่มากำลังรออยู่เลยเจ้าพวกนี้แหละคือมนุษย์ตัวจิ๋ว ที่เข้าใจ และช่วยปกป้องเกียรติของพวกเราปลดปล่อยพวกเราจาก ที่โดนงี่เง่าหลอกใช้มา ก็กินเลี้ยงปกตินะไม่มีอะไร ในตอนนี้ หมวกฟางลูฟี่คือโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้สมญาสี่จักรพรรดิมาครอบครองแล้ว ทั้งที่เป็นตัวก่อการ คดีใหญ่แห่งวาโนะที่จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของสัตว์ประหลาดอย่างไคโดกับบิ๊กมัม อาชนแก้วแด่มิตรภาพอ๋อ แล้วก็หน้าถัดไปนะครับ เฮฮากันใหญ่เลยนะ ดูท่ากลุ่มหมวกฟางจะกลับมาแล้ว ใครเขาพูดอะไรวะ ก็กินเลี้ยงปกติไม่มีอะไร แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับสแตนเซน ใครวะ เขาคือเนี่ยสแตนเซน เขาคือคนยักษ์ที่โดนลักพาตัว ตอนกำลังนอนหลับและเกือบ จะโดนขายในประมูลในการประมูลมนุษย์ที่เกาะชาบอนดี้ แต่กลุ่มหมวกฟางบังเอิญมาทำลายงานประมูลเข้าพอดี เขาจึงรอดจากการตกเป็นทาสมาได้ นอกจากนี้เขายัง เป็นเพื่อนสมัยเด็กกับฮัตซูดิน ได้ลูกน้องมาอีกแล้ว ไอ้ลูฟี่บอกงั้นเหรองั้นเหรอดีใจจังนะที่รอดมาได้ ทุกคนดูสนุกกันใหญ่เลยนะ ท่านยา ท่านยา คือใครอ่ะ เราก็เปิดตัวพอดีเลยเว้ยกูกำลังถาม ท่านยามาแล้วมีแขกตัวน้อยๆมาที่นี่หรือ คนยักษ์ตัวเท่าภูเขามาแล้วโอ้โหนี่ใหญ่สุดเลยว่ะ ไอโดลี่ก็บอกว่าท่านยาอุตส่าห์มา ที่หมู่บ้านด้วยตัวเองเลย แล้วก็เปิดตัวแนะนำตัว เข้าภูผายาว วีรบุรุษแห่งเผ่าคนยักษ์ ผู้เฒ่าที่มีอายุมากที่สุดในโลก สี่ร้อยแปดสิบ โอ้อายุ สี่ร้อยแปด ปี โอ้โหลูฟี่แม่งตกใจเลยวะ <laughs> มีดาบปักอยู่ที่หัวเนี่ยนะ <laughs> ไอยาก็บอกว่า เผอิญได้หมวกเกราะ นี้ช่วยเอาไว้เลยรอดมาได้นะ แต่ดาบทะลุหัวปู่ไปแล้ว นะนั่น อิมแพคแรงสุดแล้วก็จบตอนนี้เลยวันหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า สรุปตอนนี้มันมีอะไรบ้างวะเดี๋ยวดูมัน ก็ไอเปิดตัวพลังผลปีศาจใหม่ของไอ คนดูแลนกฮูก ผลเติบโต ก็ไม่มีอะไรลูฟี่ตบเด็กโชว์ แล้วก็ไปกินเลี้ยงงานกินเลี้ยงกัน และไอ้ผู้บุกรุกสองคนนั้นก็ ตบ มาตามหาโลกิ แล้วก็โชว์พลังไปนิดหน่อย แล้วก็ตัดจบไปเลยไปไหนไม่รู้รอตอนตอนตอนต่อไป แค่นี้แหละแล้วก็ ผู้เฒ่ามีคนยักษ์วีรบุรุษตัวใหญ่เท่าภูเขามาด้วย ไปเจอกันตอนหน้า